โอ้ยอย่าเล่นแฟดธรรมดาก็ยิงไม่โดนละเดี๋ยวเดี๋ยวแฟดแฟดหน้าขาวมาแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เอาไปหนึ่งเม็ด โอ้โหนี่ไงกูโดนหนึ่งเม็ด หนีออกห้องไปแล้ว
Into leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
มาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะว่าเอ้ย พี่เล่นรหัสใครอะไรยังไงเอาเป็นว่ายืม ไอ ดี เขามาแล้วกันเนาะโอเคนะคลิปนี้เนี่ยผมมาเพื่อเกรียนห้องกดแข่งก็คงหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไมตั้งนานไม่เกรียนและทำไมไม่เล่นตัว ห้าดาวเออทำไมไม่เล่นตัวนั้นถามว่าเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมไม่อยากเอาตัวตัวในแคนเนี่ยเออตัวในแคนสลายเนี่ย เอามาเกียนนะครับผมผมไม่เอามาเกียนนะเอาแบบยศน้อยๆแหละไปยิงไปเกียนนะผมว่ามันสนุกกว่าเยอะเออกดแข่งสองพันสิบแปดละจ้า มากดแข่งเหรอทำไม นี่ผมเล่นตอนนี้ผมเล่นลูกซองแล้วก็ เล่นมาโคด้วยนะเออบอกก่อนว่าเล่นมาโคนะเจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊เอ้ยยิงใครอะแกเอ้ย ไหนบอกกดแข่งกูเห็นใส่หน้ากากเนี่ยใส่หน้ากากเนี่ย อ๋อหัวห้องนะเขาไม่เกรียนไงเออแต่ที่เกรียนเนี่ยคือ อืมแต่ที่เกรียนนี่คือคนในทีมเขาไง ดูดูดู <laughs> ยังไงมีออกห้องไหมไม่มีไม่มีพิมพ์ด่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไรเออดีละดีละห้องนี้มันคงเกรียนไม่สะใจพอเว้ยแต่ไม่เป็นไรให้ผมวอร์มก่อนแล้วกันเนาะไปไหนเพื่อน อืม ฟิว ปาระเบิดดักไปก่อนอะ โผล่มาอีกดีโผล่มาอีกดี เฮ้ยเสียงทนายมันอยู่ตรงนี้ปะ อ้าว อ้าวอ้าวไม่ต้องดู อันนี้เราลอยเขา ไม่ค่อยเท่ไม่ค่อยเท่โอ้ยเอาเว้ยเขาเรียกแคนมาว่ะตอนนี้เขาใช้กฎแข่งของสองพันสิบแปดแสดงว่ากฎแข่งสองพันสิบเก้ายังไม่ออกมาใช่ไหมท่านผู้ชม นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่ากฎแข่งสองพันสิบเก้ายังไม่มีอะไรใช่ไหม ยังไม่มาใช่ไหม ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นโอ้โหดูเลือดเฮียเลือดไม่น่ารอดแล้วอ่ะ เอานี่ไป อู้ ไม่ได้ระเบิดกูแต่ได้ระเบิดใครตอนนี้ผมไม่สามารถฟังเสียงได้นะเนื่องจากผมเบาเสียงไว้ ในเกมเนี่ยเบามากเลย จะจะให้เพิ่มก็คงไม่ทันแล้วล่ะนะ อ่าจบจบจบ ผมก็เกือบจบแล้วเมื่อกี้แม่งยิงไม่โดนเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งใส่กำแพงก่อนอันดับแรก คูก่อนคูก่อน อืมเฮ้ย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 มันเล่นสองซอมบี้เฮ้ย เฮ้ยอย่ากูเล่นได้คนเดียว <laughs> อย่ากูเล่นได้คนเดียวห้องเนี้ยหมายถึงห้องเนี้ยกูเล่นได้คนเดียวอย่า ให้กูเดินคนเดียวเถอะเอ้ยให้กูเล่นคนเดียวจะได้เดินสะดวกสะดวก อืม สุดอี ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น อาทำไมทำไมโอ้เล่นซองใส่ผมมันต้องใจเย็นเย็น เดี๋ยวกี่คนเนี่ย จ้าเอ๋มีไหมคะอ๋อไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่า เพื่อนผมตายไปเยอะแล้วนี่ แม่งตกใจตอนแรกถือมีดมา ก็คือเบาเสียงไปก็ไม่ได้ยินว่าเขาเดินมาไงเฮ้ยเกือบเกือบไม่รอดกูเกือบไม่รอด โดนเตะไหมเอ่ย โดนเตะไหมเอ่ยไม่โดนเตะว่ะไอ้โคตรโอ้นิ่งเลยนิ่งกิ๊บเลยครับไม่โดนเตะเออว่ะไอ้เหี้ย เพราะสงสัยคนแข่งของสองพันสิบแปดเดี๋ยวใช้มาโครได้แล้วก็เล่นซองซอมบี้ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มาถึงโดนแฟนเลยตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟสี่เก้านะครับผมแล้วก็แน่นอนเข้าห้องที่เรียกว่ากดแข่งนะแต่กูไม่ได้ฟังไง อืมกูไม่ฟังไงคลิปนี้กูมาเกียน โอ้กูยิงไม่โดนโอ้ มาถึงยิงไม่โดนกูอยากโดนด่าไอ้แม่งโดนไม่โดนด่ากูนอนไม่หลับเว้ย ไม่โดนด่าเรานอนไม่หลับหรอกแก อ่าจดแล้ว <laughs> จดแล้วจดแล้วจะโดนลงกลุ่มอะไรไหมเนี่ยแบบกลุ่มใหญ่อะไรเงี้ยไม่มีหรอกมั้ง ว่ามีว่ะสี่เก้าซะด้วย <laughs> ก็เกรียนอ่ะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์สี่เก้าเนี่ยคือจะแม่นมากเลยแบบแบบแม่นเหี้ยๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะผมเล่นโง่ๆไม่ได้ละ อยากจะบุกไปมากเลยไม่ไหวละบุกแม่งเลยสัตว์ อืม ยิงใครวะเพื่อน อุ้ยเห็นไหมคนในเซิร์ฟเวอร์สี่เก้าเนี่ยจะแม่นเป็นพิเศษแล้วก็ปืนเขาเนี่ยจะแรงนะเพราะว่าเขาใส่ไอเทมที่ฟูมากเลย ใจเย็นใจเย็นมีหัวร้อนแน่นอนดอกนี้ สวยเพื่อนสวยเฮ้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 ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยยิงขามันก่อน อื ม <laughs> เฮ้ย โอ้โห <laughs> มีด่าไหมมีด่าอย่าอย่าด่าหนู หนูอยากเล่นด้วยแต่คลิปนี้หนูมาเกรียน <laughs> ก็ขอ <laughs> ไก่ไข่ใช่ไหมครับเฮีย ไม่รู้จะเล่นอะไรมาไม่รู้จะกวนตีนอะไร เอาไปอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน อืม โอ้ยดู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 อืม แน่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  แน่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 อย่ายิงเพื่อนหนูอย่ายิงเพื่อนหนู เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนไม่เข้าแบงค์ในตัวกระพริบเยอะแน่นอน โอ้คนมันไม่เต็มแปดไม่หนุกเลย แต่ผมหาห้อง หาห้องนี้ได้ห้องเดียวนะเพราะว่าในสี่เก้าเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเฮียออกห้องมาเลยสัตว์ <laughs> เหลือสามแล้วเนี่ย <laughs> ออกอีกแล้วไอ้เหี้ยจะหมดอยู่แล้ว ออกหมดเลยออกหมดเลยออกหมดเลยเออดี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 ออกหมดเลยออกหมดเลย อืมไปด้วยคน เอามีคนเข้ามาว่ะ ต้องรับน้องใหม่แล้วไหนอ่ะนั่นแหละสวย โอ้ เสียดายอ่ะอยากเกียนฝั่งนี้จะตาย โอ้ยอย่าเล่นแฟดธรรมดาก็ยิงไม่โดนละเดี๋ยวเดี๋ยวแฟดแฟดหน้าขาวมาแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เอาไปหนึ่งเม็ด โอ้โหนี่ไงกูโดนหนึ่งเม็ด หนีออกห้องไปแล้วเหลือสองแล้วคนเก่าออกไปแล้วนะผมแต่คนใหม่ยังท่าท่าทีเนี่ยจะยังไม่ออกนะครับยังไม่มีท่าทีที่จะออกเลยนะเออ เอาไงเหลืออีกคนหนึ่งผมจะเอาคนเก่าออกให้หมดนะอืมออกได้หรือเปล่าเขาจะออกหรือเปล่า ไม่มีคำพูดใดๆ แต่เรียกได้ว่ากดออกห้องกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่มีคำพูดใดๆนะไม่มีคำพูดแบบด่าอะไรใดๆนะแต่แบบ เออกดห้องกดออกห้องเลยทีเดียวนะ อืมอืมเข้ามาก็จัดให้ อืมอืมเข้ามาก็จัดให้ <laughs> ก็เกลียดเลยแต่แต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกด้วยเออผมเคยมาเล่นปืนกลเซิร์ฟสี่เก้าแล้วโดนลูกซองยิงโดนบาเลตยิงไงใช่แบบกูก็เข้าใจอะ แต่แบบเพื่อท่านผู้ชมไงผมสัญญาท่านผู้ชมแล้วว่าผมจะเกรียนนะอืมแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะมาเกรียนเซิร์ฟสี่เก้าเล่น macro อะไรเงี้ย ก็ขำๆแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่า ใครที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยแล้วเข้ามาดูก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะก็ไม่รู้ว่าจะให้อภัยหรือเปล่านะก็ขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่าก็มีคนมาขอเยอะมากเลยบอกว่าพี่เกียนสี่เก้าเกียนกดแข่ง ผมผมก็ไม่อยากขัด ท่านผู้ชมไงนะจัดให้ นะอะไรจัดได้ก็จัดให้อะไรจัดไม่ จัดให้ไม่ได้ก็ ไม่ได้จริงๆเนาะบอกไว้ก่อน อืมหนึ่งเม็ด มา อู้แฟดอีกอะ เป็นโรคเหรอเล่นแฟดเหรอหืมหืมเป็นโรคเหรอ มันก็ไม่ผิดของเขานะเว้ยโอ้ยหนึ่งดาวเข้ามาว้าว ว้าวอุ้ยอย่างคมเลยครับ อืมเอ้ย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 หมดทีมแล้วมั้ง เย็ดแหมหมดทีมแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยหนึ่งดาวกูโดนแล้วหนึ่งดาวกูโดนแล้วเลือดเหลือแปดว่ะ หืมหืม นั่นแน่ไม่มีไม่มี <laughs> เฮ้ย ออกไปแล้วนี่โอ้โหเฮียสองดาวเข้ามาว่ะเฮ้ย แล้วดูเลือดผมเด เหลืออะไรอ่ะ ไป ไม่อ่านชื่อห้องเลยเนาะ <laughs> ไม่อ่านชื่อห้องเลยเนาะ ไม่อ่านหรอกชื่อห้อง <laughs> มี เขามีมารยาทนะครับต้องบอกไว้ก่อนสี่เก้าในรู้สึกเลยนะว่าเออไม่ด่านะเขาพิมพ์เอาเขาพูดเอาอ่ะเออไม่ใช่เขาพิมพ์เอาในกูโดนเตะเลยสัตว์ เขาพิมพ์เอาเขาพิมพ์ดีๆอ่ะเออถ้าแบบถ้าพูดได้ก็คงจะคงจะด่า อ่ะมาครับผมตอนนี้โอ้โห ยศดาวเต็มห้องเลยมีผมคนเดียวที่เป็นยศเพชรนะครับผมซึ่งแน่นอนเนี่ยยศเพชรผมเนี่ยมันไม่มีฉายาที่เหมือนกับยศ ดาวยศดอกแล้วมึงจะขวางทำไมเนี่ยแน่นอนแม่งปืนต้องเบาไอ้ลูกสองแต่มันก็ยิงแรงพอสมควรเพราะมีซองซอมบี้ แล้วทำไม ไม่เลิกบัง ยัง ยังทำมึนใส่กูอีก มาเพื่อนเรามาช่วยแล้ว เอ้ยอืมมาช่วยแล้ว <laughs> ไม่มีนะไม่มีนะไปได้โอ้โหทีมเราโหดจะตายครับท่านผู้ชมเน่จัดให้แล้วเพื่อนโอ้โหตัวนี้จัดไม่ได้แต่เพื่อนก็จัดกันเองแล้วกันนะ ไปให้บรรดาพี่ๆทีมเราเนี่ยให้เขาจัดการไปแล้วกันเนาะอืม ส่วนผมเนี่ยก็รอคิวอย่างเดียวรอเก็บซากกันดีที่สุด ไปเลยเพื่อนไป อุ้ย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 โอ้ดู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  ดูเลือดที่ยุบ ไม่กูไหลเป็นน้ำเลยเลือดคุณอะ ไปไป ไปพี่ไปผมเลือดเหลือน้อยแล้ว ให้พี่ๆเขาเข้าไปจัดการกันเอง เฮ้ย มีตรงนี้เหรอ นี่ อย่าเด้ออย่าเด้อ เปิดเข้าไปเนี่ยว่ากูโดนเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยเนี่ย เฮ้ยมึงมีพก bomb ด้วยเหรอ อุ้ย ไอสัตว์ โซ มีพก bomb ด้วยเอ้ยกดแค่มีพก bomb ปะวะหรือเพิ่งมาเปิดได้ใช้ได้วะอันนี้ผมไม่รู้ไม่ขอพูดอะไรมากมายดีกว่าเดี๋ยวจะดราม่าเอานะแบบไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรถูกก็ใช้ได้อะไรเงี้ยเออแต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ ว่ามันก็ไม่ใช่แล้วฝั่งนู้น <laughs> แน่หนึ่งเม็ด เอาไปอม เหลือกี่ตัวเนี่ยแน่หนึ่งเม็ด แน่ไม่ได้แดกอันเนี้ย อืม
Bomb has been planted.
อยู่ไหนบอกก่อนเพื่อนเอ้ยอยากได้ตัวเนี้ยอยู่ไหนเหรออยู่ข้างล่างเหรอ อ๋ออยู่ข้างบนว่ะ นี่สัตว์เม็ดแรกยิงไม่โดนดูดูไอ้เหี้ย ยิงอะไรกูยิงอะไรของกู บุกไปเลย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  ตายไม่เป็นไรช่างแม่งมัน โอ้โหนี่ตายไม่เป็นไรช่างแม่งมันตัวเดียวก็ไม่ได้ แถมโดนยิงเข้าหัวอีกตั้งโอ้โห ยศน้อยกว่ากูเข้ามาแล้วตัวนี้น่าจะนะน่าจะเป็นระบบ วี ไอ พี <laughs> กดเปิดฟังก์ชันทีเดียวเก็บหมดทีมอะไรอย่างงี้เราเล่นเราเล่นคงไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นตัวหมักใหม่ของใครหรือเปล่าแบบจากยศดาวอะไรอย่างงี้ ใครยิงนายเพื่อนมาเดี๋ยวเราจัดการให้มา โอ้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 เฮียหมวกเด้งนะโก ไม่น่ารอดอ้าวไม่น่ารอด แล้วก็ไม่รอดจริงๆอ่ะ
Red team win.
โอ้โหเป็นไง สุดยอดอ่ะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวในเสียงแอดแอดคืออะไร หืม เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นอีเวนต์ได้เล่นด่านมีดซะเฉยเลยตอนแรกกูได้ข่าวว่าตั้งเป็นกฎแข่งไม่ใช่เหรอเนี่ย เอาหลุด เอา ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมแน่นอนว่า อาจจะมีอีกนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าเราก็คงจะทำอีกนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ อีกนานเท่าไหร่นะครับผมก็ผมว่าจะเกรียนแบบเนี้ยแบบเว้นระยะ ให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าไม่อยากเกรียนแบบต่อเนื่องไงเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเป็นผมเนี่ยมันก็ไม่ดีแล้วอ่ะเออแบบมันก็ไม่สนุกแล้วอ่ะจริงไหมเออก็ว่าจะเกรียนแบบนี้แบบนานๆทีนิดนึงนะผมครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมอย่าลืมนะผมกดติดตามช่องเรานะผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ